สวัสดีค่ะ
พี่อัปเดตเรื่องละครเลยเป็นไงบ้างเราหนีตามผู้ชายไปเมืองนอกเลย
เราตามหาความรักค่ะ เราแค่แบบทำตามหัวใจ
เออเป็นยังไงบ้างเราในมันเริ่มเข้มข้นมากเรื่อย
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆ ทุกคนจริงๆ เพราะว่ากระแสแสนรักตอนนี้ก็คือดีขึ้นในทุกๆ อี พี เลยค่ะ เรตติ้งก็คือดีขึ้นทุก อี พี จริงๆ แล้วก็เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลย เข้มข้นมาก คือไม่อยากให้ทุกคนแบบพลาดสักตอนหรือว่าพลาดสักฉาก
อืมคุ้มค่ากับความทุ่มเทที่เสียลงไปไหมคะกับเรื่องนี้
ๆอืม
ยิ่งกว่าคุ้มค่าค่ะ คือหนูรู้สึกว่าเรื่องแสนรักเป็นเป็นเรื่องที่ทำให้หนูได้พัฒนาการแสดงตัวเองขึ้นมาเยอะมาก เพราะว่าเล่นตั้งแต่บทเด็กจนถึงเป็นบทผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นการเปลี่ยน character ตัวเอง เพราะว่าที่ผ่านมาเหมือน character จะแสบซนแก่น แต่ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ โตขึ้น มีความสงบมากขึ้น มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันยากไหมกับร่วมงานแก๊งผู้ชาย เราจะเจอผู้ชายเยอะมากหมายถึงในเรื่องแก๊งอะ
เอ่อถ้าถ้าถามว่ายากไหมหนูว่าไม่ยาก เพราะว่าทั้งเอ่อพี่มีนพี่ตีกองทัพพีคทุกคนน่ารักหมดเลย แล้วก็สนุกสนาน แล้วก็ด้วยความที่ว่าเราเคยเจอกันมาบ้างในในบางโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยทำให้การทำงานก็คือ flow มากสนุกมาก แล้วก็เนื้อเรื่องแสนรักคือเข้มข้นมากเครียดมาก แต่ว่าใน ข้างนอกกองค่ะคือสนุกสนานเล่นกันสุดๆ
กลัวพี่ต่ายไหม
ตอนแรกกลัวค่ะ <laughs> ตอนตอนแรกก็คือนิดนึงด้วยความแบบว่า เออหูแบบรุ่นใหญ่อะไรเงี้ย คือกลัวในที่นี้คือการแสดงมากกว่าค่ะว่าหูเดี๋ยวพอเข้าไปเล่นกับพี่ต่ายจะเกรงไหมนะ แต่ปรากฏว่า วันแรกที่เจอพี่ต่ายคือพี่ต่ายน่ารักมาก คือหนูหนูจำได้ดีเลยว่าพี่ต่ายสั่งขนมมาเป็นเอแคลร์ค่ะ สั่งมาให้ทุกคนในกอง แล้วหนูอะก็ไม่กล้ากิน หนูแบบเกรงใจพี่ต่ายอะไรอย่างเงี้ย พี่ต่ายก็เลยเหมือนแบบหยิบเอแคลร์ค่ะ ป้อนให้หนูทานเลย หนูก็รู้สึกแบบโหแบบพี่ต่ายน่ารักมากๆ แล้วก็เป็นคนที่สังเกตคนรอบข้างหมดเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าดีใจ ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ต่าย
แสดงว่ามันจะเข้มข้นมากเรื่อยๆ
เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ คืออันนี้คือยังเป็นแค่น้ำจิ้ม ยังเป็นแค่แบบจุดเริ่มต้นเอง
จริงๆพีพียากไหมสวิตช์อารมณ์เพราะว่าอยู่ดีเราร่าเริงแล้วก็ต้องมาดิ่ง
จาก
ขึ้นลงลง
หมายถึงว่าจากตัวละครเรื่องอื่น หรือว่าแค่จากเรื่องนี้เรื่องเดียว
ในตัวเรื่องเนี้ยตอนเนี้ย
อ๋อ สำหรับหนูเรื่องนี้หนูมองว่ายากที่สุดในชีวิตของพีแล้ว เพราะว่ามัน มันเหมือนมันเหมือนเขาเรียกว่ามีความเข้มข้นเยอะมาก แล้วก็เป็นสิ่งเหตุการณ์ปัญหาชีวิตต่างๆ ที่เราไม่เคยเจอแต่เราต้องจินตนาการแล้วก็เอาตัวเองไปเป็น character ราณีให้ได้มากที่สุดอะค่ะถามว่ายากไหมก็ ยากยากมากแต่ว่าก็ต้องทำให้ได้
อืมให้ฝากความติดตามว่ามันจะเข้มข้นกันไหนเพราะว่ามันเริ่มไต่ระดับแล้ว
ค่ะก็
อาทิตย์หน้าเราก็จะแต่งงานแล้วมั้ง
ใช่ ค่ะก็ฝากละครแสนรักด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยค่ะ ตอนนี้เพิ่งเป็นแค่จุดเริ่มต้นเป็นแค่น้ำจิ้มเอง เดี๋ยวความเข้มข้นจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอีกค่ะ จะมีทั้งปัญหาของพนักงานในโรงแรมต่างๆ ความขัดแย้งการเมืองภายใน และทุกตัวละครก็จะมีปมของตัวเองมีปัญหาของตัวเองหมดที่จะต้องจัดการแก้ไข และตัวละครยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวจะมีตัวละครอื่นๆ เพิ่มเข้ามาอีกเรื่อยๆ แล้วก็เป็นพี่ๆมากฝีมือทั้งหมดเลยค่ะ ฝากแสนรักด้วยนะคะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ละครใหม่บอกคะ
<laughs> ก็ เอ่อฝากติดตามด้วยนะคะ
แล้วก็
ใช่
photobook อ่ะ photobook ลูก
photobook
photobook feedback เป็นไงบ้าง
feedback ดีค่ะ ก็ ใกล้จะใกล้จะวัน fansign แล้ว ก็อยากให้ทุกคนรีบมาจับจอง photobook กันเยอะๆนะคะ เก้า พี พี Love No Limit ค่ะ เอ่อโค้งสุดท้ายแล้ว อยากให้ทุกคนรีบจับจองจริงๆ จะได้มีสิทธิ์มาร่วมลุ้นในงาน fansign กันด้วยค่ะ เพราะว่าในงาน fansign เนี่ยจะมีกิจกรรมมากมายเลย แล้วก็มีของรางวัลให้หลายๆ คนให้ได้มาลุ้นกัน แล้วก็เป็นของรางวัลที่แบบเซอร์ไพรส์
ไปเออ
ครับ อะไรนะคะ
ชวนชวนดูหนังเป็นภาษาใต้แรกตาย
อ๋อ แรงตายนะ ฝากเขาชุมทองคะนองชุมโจรด้วยนะคะ ที่ Netflix วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหานะคะ ฝากด้วยนะคะเขาชุมทองคะนองชุมโจรค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มีหนังอีกหรือเปล่าคะ
อะไรนะคะ ตอนตอนนี้มีเท่านี้ค่ะ แต่ว่าติดต่อมาได้เรื่อยๆนะคะ
อ่า อ่ะ
ติดต่อมาได้ค่ะ
นะ เจอเจอกล้องอื่นได้เลย